สวัสดีค่ะ ระวังบันได อามีได้หมุนให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ อามีได้หมุนให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
วันนี้
นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีเนย มีมาให้กำลังใจใครคะ
ทุกคนเลยทุกคนเลย วันนี้มีเดินนี่นี่มีไมค์มาด้วยนี่วัน
นี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีเนย มีมาให้กำลังใจใครคะ
ทุกคนเลยทุกคนเลย วันนี้มีเนยนี่นี่มีไมค์มาด้วยนี่วันนี้มาในลุคดีว่าใช่ไหมเอ่ย
อ่า เป็นกำลังใจที่ปลายฝันมาร์กาเร็ตเฮงสักหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
อ่ะดนตรีมาหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ยแล้วน้องเต้นอัศจรโลหัน น่ารักมาก ขอบคุณน้องหมีเนยค่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวมีเนยเดี๋ยวน้องมีเนยไปดูหนังด้วยกันเนาะเดี๋ยวเขาไปดูภาพยนตร์ด้วยกันเนาะน้องบอกโอเค
เออ แต่หมีเนยเข้าไปดูหนังด้วยนะคะใครนั่งหลังน้องเห็นใจแล้วก็เข้าใจกันนะคะ
นะคะ เออ เนาะไปสนุกด้วยกันนะคะพี่เนย
จะไม่เห็นเลยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงให้พี่เนยหน่อยเร
สวัสดีลูกหมีเนยค่ะ
็ว วันนี้ชุดสวยจริงๆ
และมาที่กลุ่มต่อไปค่ะ หมีเนยทำกันบ้านดีมาก โอ๊ยแล้วน้องเต้นอัศโจโลหัน น่ารักมาก ขอบคุณน้องหมีเนยค่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวมีเนยเดี๋ยวมีเนยไปดูหนังด้วยกันเนาะเดี๋ยวเขาไปดูภาพยนตร์ด้วยกันเนาะน้องบอกโอเค
เออ แต่หมีเนยเข้าไปดูหนังด้วยนะคะใครนั่งหลังน้องเห็นใจแล้วก็เข้าใจกันนะคะ
นะคะ เออ เนาะไปสนุกด้วยกันนะคะพี่เนย
จะไม่เห็นเลยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงให้พี่เนยหน่อยเร็ว
สวัสดีลูกหมีเนยค่ะ
วันนี้ชุดสวยจริงๆ
และมาที่กลุ่มต่อ
ครับพูดได้ครับ
หรอเอามาพูดหน่อย
ก็เป็นหนัง Fifty First Dates ครับก็จะเริ่มแล้วของในปลายปีหน้าครับ
นี่เป็นคุณณเดชน์อะนะ
ใช่ผมเล่นเป็นณเดชน์
โอ้ ไม่ต้องเป็นมาตับจอยซะเลย เนาะ ใช่เอาวันนี้วันนี้ให้กำลังใจ
แต่ว่านักแสดงก็ได้มีความสามารถด้วยนะครับ เขาเป็นคนเป็นทีสวยมากๆก็รอลุ้นรอดู
ขอเสียงให้คุณแม่มาดูล่างหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่า
ดีว่า